สวัสดีเจ้า พี่ nungnu baicha นะเจ้า จาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha .com นะเจ้า คิดตึงกัน หรือเปล่า อู้เหนือ เพราะว่าฟังพี่เอสายกับคาเรนพิมพ์อู้เหนือทุกวันเลยอยากอู้บ้าง คิดถึงพี่ไหมหายไปเป็นเดือนเลยเนาะวันนี้กลับมามีเรื่องจะมาเมาส์มาเล่าให้ฟังเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมใช่ไหมเป็นเดือนที่แบบว่ามีงานแต่งเยอะมากงานอีเวนต์งานนู่นงานนี่เต็มไปหมดเลย หลายๆคนจะต้องแบบว่า เตรียมชุดเตรียมนู่นเตรียมนี่ไปออกงานใช่ไหมพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้น แต่ว่าเดือนนี้ที่สำคัญที่สุดคือเป็นเดือนของการแต่งงานนั่นเอง แล้วเวลาเราแต่งงานเนี่ยจะเล่าให้ฟัง มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของพี่อ่ะคือ พี่อ่ะตอนเขาเรียกว่าเมื่อกี่ปีหลายหลายปีมาละ พี่ก็มีแฟนเก่าเนาะแล้วก็เลิกกันไป แต่ว่าก็ไม่ได้เจอกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่านานๆก็อาจจะได้เจอกัน แล้ววันนั้นเนี่ย แฟนพี่เนี่ยเขาก็มีเพื่อนสนิทอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็คุยกันบ่อยๆ แล้ววันนั้นเนี่ยเพื่อนสนิทของแฟนพี่เนี่ยแฟนเก่าพี่นะเขาจะแต่งงานพอเขาจะแต่งงานปุ๊บเขาก็ส่งการ์ดเชิญมาให้พี่แล้วเขาก็บอกพี่นะความรู้สึกพี่แวบแรกเนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าพี่ไปงานแต่งของเพื่อนพี่เพื่อนแฟนเก่าพี่พี่ต้องได้เจอแฟนเก่าพี่แน่นอน ถูกไหมความรู้สึกแวบแรกที่รู้สึกอย่างนั้นแล้วความรู้สึกคือ แฟนเก่าพี่เนี่ยคบกันตั้งแต่พี่ยังเด็กๆอ่ะตั้งแต่ยังอยู่ปี3ปี4มหาลัยอะไรเงี้ยก็ความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราเปลี่ยนไปเยอะมากนะเราดูดีขึ้นเราสวยขึ้นก็อยากที่จะให้เขาเนี่ยรู้สึกได้ว่าพี่เปลี่ยนไปนะแล้วก็พี่สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโชคร้ายเพราะว่าช่วงก่อนๆเนี่ยพี่ดำมากเพราะว่าพี่อะ adventure มากพี่ไปดูไบไปอียิปต์แบบปีนึงทุกปีเลยติดๆกันปีนึง2รอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะดำคล้ำมากเพราะว่า แดดทะเลทรายมันจะร้อนระอุมากๆเลย พี่ก็คิดอยู่ในใจแล้วว่าพี่จะต้องได้เจอแฟนเก่าพี่แน่นอนในงานแต่งของเพื่อนสนิทเขา ซึ่งไกลมากถึงนครปฐมเลยนะพี่ก็วางแผนดิบดีพี่ก็คิดว่าพี่จะต้องใส่ชุดอะไรหนึ่งละ พี่จะต้องหาช่างแต่งหน้าเป็นงานซึ่งปกติพี่ไม่เคยทำและที่เด่นที่สุดพี่จะต้องขาวที่สุดในงาน เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าพี่โดดเด่นที่สุดแต่ตอนนั้นนะพี่ก็ไม่ได้ขาวมากก็เป็นขาวอมเหลืองพี่ก็ดิ้นรนทำทุกวิถีทางเลยซึ่งเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะฮิตการฉีด กูต้าไทโอนลงในผิวใช่ไหมตัวพี่เองเนี่ยก็อยากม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 ากที่จะฉีดซึ่งพี่ก็ถามน้องชายพี่ก็เป็นหมอเขาบอกเฮ้ยอย่าฉีดเลยฉีดทำไมอันตรายมากเลยนะไม่ให้ฉีดฉีดเพื่อแล้วฉีดไปแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวแกก็กลับมาดำเหมือนเดิมอ่ะ น้องชายพี่ไม่ฉีดให้แน่นอนละพูดมาแบบนี้ถูกต้องไหม พี่ก็ถามพี่สาวพี่ที่เป็นแพทย์อีกคนนึงเฮ้ยอยากฉีดว่ะอยากฉีดกูต้าอยากขาวทำยังไงดีวะเฮ้ยจะฉีดทำไมแกจะฉีดทำไม แกรู้ไหมว่าแกฉีดไปเนี่ยมันอันตรายแล้วก็แบบว่า เกิดช็อกเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะแล้วเกิดเป็นฟองเข้าไปในเส้นเลือดแกรู้ไหมมันอันตรายแค่ไหนแล้วแกรู้ไหมว่าแกฉีดไปเนี่ยหลังจากนั้นแกจะกลับมาดำยิ่งกว่าเดิมอีกนะพี่ก็ พี่ไม่เชื่อใครทั้งสิ้นบนโลกเรียกว่าตัวเองเป็นคนดื้อก็ได้แล้วคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนบนโลกต้องรู้สึกเหมือนพี่พี่รู้แต่ว่าทำยังไงพี่ถึงจะขาวแล้วก็สวยที่สุดวันนั้นเพื่อที่จะให้แฟนเก่าพี่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยขึ้นว่ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไอเด็กโกโปโลที่เราเลิกกับมันไปเนี่ยมันสวยขึ้นอะไรเงี้ยพี่คิดแค่นี้จริงๆ พี่ก็ดิ้นรนเลยนะถามหาทุกคนแล้วก็มันก็จะมี step ในการฉีดจะมีเวลาก็คือฉีด2เข็ม3เข็มถึงจะเริ่มขาวพี่ก็นับวันเลยอ่ะเขาจะแต่งวันที่เท่านี้อ่ะพี่ต้องเตรียม step ฉีดเข็มที่1อาทิตย์ที่1เข็มที่2เข็มที่3พี่ดิ้นรนมาก ที่จะต้องขาวให้ได้ อ่ะ พี่ก็ตามหาคนฉีดเต็มไปหมดปรากฏว่าไม่มีคนฉีดให้ก็ไปเจอคลินิกหนึ่งเขาฉีดอ่ะพี่ก็ไปซื้อหาเขาว่าโอ้โหแพงมากเลยนะเขาก็ฉีดแล้วก็แฟนน้องชายพี่ก็ไปนอนเฝ้าก็ไม่มีใครรู้นะว่าพี่ไปฉีดพี่ก็บอกกัน2คนความรู้สึกที่ฉีดเข้าไปตอนแรกนะใจมันเต้นตึบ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 อะไรเงี้ยใจมันเต้นแรงมากเร็วมากแล้วแบบว่าความรู้สึกแบบกลัวด้วยแต่ก็ยังอยากขาวอ่ะคือฉันต้องสวยไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรฉันจะต้องสวยให้เขาเห็นที่สุดปุ๊บพอฉีดไปพี่ก็รู้สึกแบบเฮ้ย อ่ะฉีดเข็มแรกก็รอดปลอดภัยมาอ่ะฉีดเข็มที่2ฉีดเสร็จปุ๊บอ่ะก็รอดปลอดภัยทีนี้เข็มที่3เนี่ยจะต้องฉีดก่อนไปงานอ่ะพี่ก็เอาละหมอคะขอซื้อได้ไหมเดี๋ยวหนูจะไปหาหมอที่กรุงเทพฉีดให้อ่ะก็ขอซื้อเขามาก็ซื้อมาขวดแรกปุ๊บเอากลับมาบ้านแตกครับหักกูให้เสียตังค์ฟรีกลับไปขอซื้อหมอมาอีกขวดนึงเอาลากไปถึงกรุงเทพแล้วก็ตอนนั้นพี่ก็ทำเลเซอร์กับคลินิกหนึ่งเป็น Fraxel ก็ถามว่าหมอฉีดไหมคะเขาฉีดให้เขาก็คิดค่าฉีด300 บาทแล้วเราเอายาของเรามาเองว่าคลินิกนั้นเขาไม่ขายอ่ะหมอก็ฉีดให้พอฉีดเสร็จปุ๊บพี่ก็ไปงานมันก็ไม่ได้ขาวมากขาวจั๊วแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองขาวขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันยากลำบากเพราะว่าตอนหลังเนี่ยพี่มาค้นพบว่าเอ้ยเราไม่จะต้องลำบากขนาดนั้นเนี่ยแค่มีตัวช่วยดีๆก็คือทุกวันนี้ต่อให้พี่ไปงานหรือพี่ไปไหนพี่ก็ใช้แค่นี้เจ้า EE White Aura ตัวเนี้ยซึ่งมันจะทำให้พี่ขาวมากขาวเวอร์ขาวทะลุจอแล้วมันก็ไม่ติดเบาะรถไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดกระเป๋าแบรนด์เนมไม่ติดกระเป๋าหนังอะไรของเราเพราะว่ามันขาวมากจริงๆแล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากแล้วมันก็กันน้ำด้วย นี่พี่ทาให้ดู ทาเข้าไปเนี่ยแบบสีผิวเราจะแบบว่าเด่นทะลุงานอ่ะคือสวยที่สุดในงานเพราะเราจะขาวมากแล้วแบบเวลาเรานั่งรถอ่ะ เงี้ยอ่ะเห็นไหมสีผิวเราขาวไหมขาวมากอ่ะแล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากๆแบบไม่ติดขนไม่ใช้เวลานานแล้วก็แบบต่อให้มีขนอ่ะก็เนี่ยแต่เคล็ดลับนะน้องจะต้องผิวสวยหมายความว่าไงผิวสวยน้องจะต้องผิวชุ่มชื่นต้องไม่แห้งถึงจะสวยนั่นเองนะคะถ้าเกิดผิวน้องแห้งแล้วก็ไม่ชุ่มชื่นเนี่ยก็ไม่สวย คือเจ้าตัวนี้มันเป็นทั้งกูต้าคอลลาเจนแล้วก็ SPF 50 นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาผิวเราไม่โดนแดดผิวเราจริงเราจะค่อยๆขาวขึ้น แล้วมันมี GP4G ในการกระตุ้นทำให้ผิวเราสร้างคอลลาเจนดังนั้นผิวเราก็จะดูอ่อนเยาว์และดูเด็กนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มากันให้หอมปากหอมคอมาคิดถึงพี่กัน อยากได้ไหมแจกให้อยากได้กี่รางวัล วันนี้แจกให้ 5 รางวัลไปเลยละกัน โอเคค่ะสำหรับคนที่ไลค์คลิปนี้ repost คลิปนี้แล้วบอกเหตุผลให้พี่หน่อยว่าทำไมถึงอยากได้เจ้าตัวนี้นะคะ พี่จะ random ส่งมาให้ถึงบ้านกันเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมใส่ชื่อที่อยู่ไว้นะ บางทีประกาศผลแล้วก็ไม่ตามมาดูก็อดได้ ลืมบอกไปว่าพี่ประกาศผลใน IG กับใน Facebook Fanpage ของพี่นะคะ nungnu baicha เพจนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย